สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มาเจอกับแม่โบนะคะ โบล้านวิวนะคะ แต่วันนี้นะคะเพื่อนๆ แม่โบมีเซอร์ไพรส์มาฝาก FC ทุกๆคนนะคะ แม่โบต้องบอกอย่างนี้นะคะ ตอนนี้แม่โบอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ แต่แม่โบเห็นที่ประเทศไทยนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนนะคะ แล้วก็เพจพิมรี่พายนะคะ ได้แชร์นะคะ แล้วก็ได้โพสต์กันนะคะ กล่องสุ่มค่ะ มีการซื้อขายกล่องสุ่มนะคะ ของพิมรี่พายนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็ได้รับรางวัลใหญ่โตนะคะ ซึ่งเป็นรถเป็นกระเป๋าลุยวิตตองนะคะ หรือว่าเป็นสินค้าของพิมรี่พายนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ ตอนนี้นะคะ ที่ประเทศเยอรมันของเรานะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะแม่โบก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเขยลาวนะคะ กล่องสุ่มอยู่ที่ 99 ยูโรนะคะ วันนี้นะคะมาดูกันค่ะว่าแม่โบจะได้ทองหรือเปล่านะคะ หรือว่าได้อะไรบ้างในกล่องนี้นะคะ นี่ค่ะแม่โบเพิ่งได้รับเลยนะคะ ก็เห็นใน ตัว ลิงก์ส่งของบริษัทอะค่ะ เขียนไว้นะคะประมาณ 14 กิโลนะคะ แต่ที่แน่นอนนะคะ ที่แม่โบเห็นคนอื่นเขาได้รับนะคะ มีน้ำปลาร้าแน่นอน แต่แม่โบจะมาลุ้นนะคะ ว่าแม่โบจะได้ทองหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ยได้ยินเสียง ลูกสาวนะคะ ส่งเสียงแล้วแม่โบต้องรีบนะคะ เพิ่งมาเลยนะคะเพื่อนๆ นี่มาดูกันค่ะว่าแม่โบได้อะไรบ้าง แอบมองแอบมอง นี่ เดี๋ยวหันให้มองให้ดูนะคะ ที่เห็นก่อนอื่นเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำปลาร้าแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เต็มกล่องเลยมาดูกันค่ะว่าได้อะไรกันบ้าง นี่น้ำปลาร้าของอ๊อฟปองศักดิ์นะคะแม่โบแอบเห็นของคนอื่นแล้วนะคะ แต่มาดูกันค่ะว่าแม่โบได้ไปกี่ขวดนะคะ ได้ทั้งหมดกี่ขวดมานับค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 โอ้โห เยอะมากนะคะ เฉพาะน้ำปลาร้านะคะ ที่นี่ขายกันขวดละ 7 ยูโรนะคะ แต่ ถ้าว่าขายให้ออกง่ายเลยนะคะ ประมาณ 5-6 ยูโรนะคะ ก็ขายได้นะคะ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ 2 4 6 8 10 12 4 6 18 โอ้โห เยอะมาก 18 อันนี้ เม็ดกระบอกอีสานนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักแม่โบเคยกินนะคะ ตอนอยู่กรุงเทพนะคะ นี่เดี๋ยวหาดูก่อนค่ะว่ามีทองหรือเปล่า อันนี้นะคะพริกทอดกรอบรสไข่เค็มคางกุ้งนะคะ ของพิมรี่พายนั่นเองนะคะ1ถุงนะคะ อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ น้ำยำขนมจีนมาแซ่บไหมนะคะ อันนี้ค่ะ1ลัง หาก่อนทองอยู่ไหน ทองอยู่ไหน อันนี้อะไรคะ อันนี้ผักกรอบค่ะผักกรอบ อันนี้ กล้วยตากนะคะใช่ไหมคะ กล้วยตากเขยลาวนะเขยลาวขนมไทยค่ะ อันนี้ซอสหมูแดง หาทองหาทอง น้ำปลาเทนะคะคนแบกกุ้ง แล้วก็โคโคนุสซุกะอันนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าว ได้ข้าวกระติบข้าวเหนียวน้อยมาด้วยนะคะน่ารักเลยค่ะ อันนี้น้ำพริกเขยลาว ปลาร้าสับอันนี้ที่แม่โบอยากกินนะคะปลาร้าสับนั่นเองนะคะ หา โอ้ อันนี้ค่ะ ดอกไม้ค่ะ ที่คาดผมนะคะดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ หาต่อหาต่อโอ้ มะตูมเชื่อมนะคะมะตูมเชื่อมนะคะนี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ทองอยู่ไหนทองอยู่ไหน หมดแล้วไม่มีนะคะ มีโคราชนะคะ แล้วก็ก๋วยจั๊บอุบลนะคะอีก2ห่อนะคะแต่จะบอกว่าคุ้มมากนะคะ99ยูโรนะคะก็ คุ้มเกินคุ้มนะคะเฉพาะน้ำปลาร้าก็2 4 6 8 10 12 4 6 18 ขวดนะคะ18 ขวดนะคะตีว่าขวดละ5ยูโรแล้วกันนะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90เลยนะคะเฉพาะน้ำปลาร้านะคะขายแบบถูกๆนะคะ90ยูโรแล้วนะคะที่เหลือก็คือถือว่าเป็นของแถมไปเลยแล้วกันนะคะคุ้มเกินคุ้มนี่หมดแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นไงบ้างแม่โบมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะก็ดีใจสำหรับคนที่ได้ทองนะคะมีทองตั้งแต่1บาทแหวนทอง1สลึงทองคำแท่งนะคะเยอะแยะมากมายนะคะแต่สำหรับแม่โบนะคะ แม่โบคิดไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะว่าอย่างน้อยๆนะคะเราได้ของกินนะคะก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะปกติแม่โบเป็นคนไม่เล่นหวยนะคะแล้วก็ มองว่าซื้อหวยไปนะคะ หรือว่าซื้อเบอร์ทองนะคะ ยังไงถ้าสมมติว่าไม่โดนไม่ถูกนะคะ เราก็เสียเงินเปล่าแต่ยังไงนะคะ กล่องสุ่มนะคะ เราได้ของทานแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณเขยลาวนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะ กล่องสุ่มนะคะ วันนี้แม่โบได้รับกล่องสุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ดีใจกับคนที่ได้รับทองนะคะสำหรับคลิปนี้แม่โบไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ